สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนจ้า กลับมาเจอกันอีกแล้วจ้า กับข่อยในช่องเทยไทยในอเมริกาจ้า มื้อนี้บ่ค่อยมีลมเนาะจ้ะทุกคน ก็เลยแบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศพาทุกคนเอ่อมานั่งคุยมานั่งเว้าข้างนอกนะจ๊ะทุกคน ถามว่าอากาศร้อนบ่ช่วงเที่ยงก็ร้อนอยู่จ้ะทุกคน แต่ว่าก็มารับแสงแดดเนาะ แฮ่งขาดวิตามินดีอยู่นะจ้ะทุกคนจ้า ก็เพิ่งเฮ็ดงานบ้านแล้วจ้ะทุกคน ดูดฝุ่น ถูบ้าน ล้างห้องน้ำ แล้วก็เอาขยะมาถิ้มหน้าบ้านทุกคน เมื่อยอยู่จ้ะทุกคน กว่าสิเฮ็ดงานบ้านแล้วแต่ละเทื่อนี่เมื่อยคือกันเดะ แต่ละมื้อเนาะ ก็มาเข้าเรื่องราวของเรากันเนาะจ้ะทุกคนจ๋า มีไผแบบว่าผมร่วงบ่จ้ะทุกคน ผู้หญิงทุกคนมันก็ต้องมีแหน่แหละอยู่เนาะจ้ะทุกคนจ๋า เวลาแบบว่าหวีผมหรือว่าสางผมแน่นอนมันก็ต้องมีผมร่วงแหน่นะจ้ะทุกคน ข้อยก็บ่เข้าใจสามีข้อยดอกว่า เธอผมเธอคืออั่นร่วงเต็มบงเต็มบ้านฉันแท้เพิ่นว่าจั่งซี้นะจ้ะทุกคน เพิ่นว่าผมข้อยนั้นร่วงเต็มบ้านอยู่เพิ่นว่า ไปไปมัดผมเพิ่นว่าจั่งซี้นะ เออเพิ่นให้ข้อยมัดผมแนวนี้นะจ้ะทุกคน ผมสิได้บ่ร่วงข้อยว่า เพิ่นว่า ข้อยก็บอกไปว่า ฉันเพิ่งสระผมมาใหม่ใหม่ ผมมันบ่ร่วงดอกข้อยว่าจั่งซี้นะ เพิ่งสระมาใหม่ใหม่เอง เพิ่งสระหว่างหั้น เพิ่งเป่า เพิ่งไดร์แล้วหว่างหั้นนี่นะข้อยว่าจั่งซี้ มันบ่ร่วงดอกข้อยว่าจั่งซี้นะ บ่บ่จั่งใดเธอก็ต้องมัด มัดผมว่าซั้น เดี๋ยวผมสิร่วงใส่บ้านฉัน ฉันขี้คร้านแบบว่า เมี้ยน ที่จริงก็บ่ได้เมี้ยนดอกจ้ะ ข้อยนี่ล่ะเป็นคนปัดกวาดดูดฝุ่นนะจ้ะทุกคน เออ ดูดฝุ่นก็อาทิตย์ละหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งสองเทื่อสามเทื่อ แล้วแต่ แล้วแต่มื้อ แล้วแต่ขยันจั่งซี้นะจ๊ะ ถ้าขยันแรงก็อาทิตย์ละสามมื้อเนาะ ถ้ามื้อใดขี้คร้านก็อาทิตย์ละสองมื้อจั่งซี้นะจ๊ะ เพราะว่าบ้านข้อยบ่ได้มีแมวมีหมานะจ๊ะทุกคน มันก็บ่ได้มีขนมีหยังดอก ก็มีแต่เส้นผมข้อยนี่ล่ะที่ร่วง เออ สามีก็จ่ม จ่มว่าผมร่วงจั่งซั้นจั่งซี้ เฮ็ดให้บ้านสกปรก โอ๊ย ข้อยละหน่าย งึดนำสามีเบิ่งเรื่องเล็กเล็กน้อยน้อยก็หามาเว้าจั่งซี้นะจ๊ะทุกคน เออ คันแบบว่าเรื่องแบบเฮ็ดอาหารเหม็นเนี่ย ข้อยสิบ่ว่าดอกจ้ะทุกคน เพราะว่าเวลาเราเฮ็ดอาหารไทยจั่งซี้เนาะจ้ะ หรือว่าเฮ็ดพวกผัดพวกทอดอิหยังก็แล้วแต่เนี่ย กลิ่นมันสิติดบ้าน อันนี้ข้อยสิบ่ว่าหยังเลยจ้ะทุกคน แค่ผมนะ แค่ผมร่วงแค่นั้นเอง เออ ถ้าว่าบ้านเหม็น เฮ็ดอาหารบ้านเหม็นก็ค่อยว่าค่อยด่ากันไป ก็ข้อยก็สิบ่ว่าหยังดอกจ้ะทุกคน แต่ว่าเวลาข้อยเฮ็ดอาหารเนี่ย ข้อยสิเปิดประตู ประตูหน้าบ้าน ประตูหลังบ้านไว้อยู่แล้ว ให้ลมมันพัด ให้ลมมันถ่อจั่งซี้นะจ๊ะทุกคน ให้มันพัดกลิ่นพวกอาหาร เออ ออกไปบ้างแหน่แหน่ แล้วก็ฉีดสเปรย์ ฉีดสเปรย์ไอ้ดับกลิ่นน่ะนะจ้ะทุกคน เออ แต่ว่ามีเทียนหอมอยู่ว่ะ แต่ว่าข้อยบ่จุดอะนะจ้ะทุกคน เพราะว่ากลิ่นที่ซื้อมานั่นมันเหม็นนะ มันฉุนนะ มันบ่ได้หอมนะ ก็เลยบ่ได้จุด แล้วอีกเรื่องหนึ่งจ้ะทุกคน มันเป็นเรื่องที่เล็กน้อยแล้วก็จิ๊บจ้อยมากเดะ แต่ว่ามันก็เฮ็ดให้แบบว่าเกิดเรื่องเกิดราวนะจ๊ะทุกคน เออ เนี่ยตัดเล็บ เรื่องตัดเล็บนี่ เพิ่นนั่นให้ข้อยไปตัดเล็บหลังบ้านว่าซั้นก็มาตัดหน้าบ้าน อย่าตัดในบ้าน เล็บมันสิกระดงกระเด็นกระดอนไปทั่ว เพิ่นว่าจั่งซี้นะจ๊ะทุกคน โอ๊ย ลางเทื่อข้อยก็งึดเดะเนาะ แบบว่าจู้จี้จุกจิกคักจั่งซี้นะจ๊ะทุกคน เออ ข้อยบ่เคยว่าเดะว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังจั่งซี้นะ เออ เพิ่นอยากเฮ็ดหยังเพิ่นก็เฮ็ดไปซี้ ข้อยตัดเล็บข้อยก็สิเก็บเล็บข้อยเองสิว่า ข้อยมักนั่งตัด ข้อยสิมีมุมนั่งตัดเล็บอยู่แล้วจั่งซี้นะจ๊ะในบ้านเนาะ นั่งหม้องพรมนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ตัดลงพื้น พื้นกระเบื้องอะนะจ๊ะทุกคน แล้วก็เอาแนวมากวาดมากวาด เพิ่นนั่นย้านมันกระเด็นกระดอนไปทั่ว ย้านเก็บกวาดบ่ทั่วถึงจั่งซี้นะจ๊ะทุกคน เบิ่งเบิ่งติล่ะทุกคน เรื่องแค่เล็กเล็กน้อยน้อยก็เอามาเว้าจั่งซี้นะจ๊ะทุกคน ตาเบื่อหน่ายเนาะ ว่าแล้วก็ได้ งึด งึดนำสามีข้อยอยู่จ้ะทุกคน เรื่องผู้หญิงบ่ทันได้จบอยู่ มีเรื่องใหม่เข้ามาอีกเรื่อยเรื่อย มีเรื่องนั้นเรื่องนี้จู้จี้จุกจิก เฮ็ดอิหยังก็บ่ถูกจงถูกใจเดะจ้ะทุกคนจ๋า เออ ข้อยสิบอกให้ ช่วงนี้จักเพิ่นเป็นหยังกะด้อกะเดี้ยแท้นำข้อยจั่งซี้นะ ข้อยก็ว่าข้อยอยู่ของข้อยบ่ปากบ่เว้าแล้วนะ ข้อยว่าจั่งซี้นะ ข้อยก็อยู่ซื่อซื่อจั่งซี้นะ ลางเทื่อข้อยสูน ข้อยบอกเพิ่นว่า เธอหุบปากได้บ่ว่าซั้น ฉันเฮ็ดเดี๋ยวฉันก็สิเก็บสิเมี้ยนเองดอก ข้อยว่าจั่งซี้นะ เออ ลางเทื่อเราก็สูนขึ้นเนาะ ก็ให้ว่าแหน่เถาะเนาะ เราเฮ็ดเราหยังเราก็เก็บก็เมี้ยนอยู่ บัดทีเพิ่นน่ะนะจ้ะทุกคนจ๋า กระดงกระดาษทิชชู่นี่ถิ้มไปทั่ว เวลาข้อยนี่เฮ็ดความความสะอาดบ้านข้อยก็ได้เก็บนำมงนำเมี้ยนตามจุดตามซอกตามมุมต่างต่างเพิ่นถิ้มไว้นะจ้ะ ปานนั้นว่าแต่ข้อยสกปรกจั่งซี้นะ ข้อยเฮ็ดอิหยังนี่ข้อยเก็บข้อยเมี้ยนให้เรียบร้อยเด้อจ้ะทุกคน บ่แม่นว่าสิปล่อยถิ้มชะชาย ให้เพิ่นได้เว้าให้เพิ่นได้จ่มเดะ ข้อยคือเรียบร้อย เฮ็ดเรียบร้อยเบิด เออ ถึงแม้ว่าเราแบบว่าสิบ่ได้แบบว่า เก่งในเรื่องแบบงานบ้านทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ แต่ว่าเราก็เฮ็ด ที่เราเฮ็ดตามปกติ ถูพื้น ล้างห้องน้ำ เฮ็ดอาหงอาหาร เฮ็ดไปจั่งซี้เนาะจ้ะทุกคน แต่ว่าเรื่องมันก็บ่เป็นเรื่องเนาะ แบบว่าเรื่องเส้นผมเนี่ย เนี่ย เนี่ย เส้นผมกับตัดเล็บนี่ เออ บอกข้อย ถ้าบ่อยากให้ผมร่วงก็สิให้ไปหวีผมหน้าบ้าน ไปหวีผมหลังบ้าน เออ ผมสิได้บ่ร่วงในบ้าน เออ เพิ่นก็หาแนวเว้าเนาะ หวีผมในอ่าง ในอ่าง ในห้องน้ำก็บ่ได้เด้อจ้ะทุกคน ผมสิเหี่ยใส่อ่าง ย้าน ย้านท่อตัน ย้านท่อน้ำตันจั่งซี้นะจ้ะทุกคน เออ ต้องหวี ถ้าหวีก็หวีลงพื้นแล้วก็มาดูดฝุ่นออกจั่งซี้นะ เออ บ่ซั้นก็ไปหวีหลังบ้านให้มันเหี่ย ให้มันตกหลังบ้านพู้น เบิ่งติล่ะทุกคนสามีข้อย ตาหน่าย งึดบ่ งึดนำข้อยบ่ ลางเทื่อก็ โอ๊ย ข้อยนี่แบบกุมขมับเดะลางเทื่อเนาะ มีแต่เรื่องแต่ราวแบบว่ามาให้คิดนะ ข้อยสิพยายามสิปลงแล้วเดะ แต่ว่าก็มาจู้จี้จุกจิกกับข้อยเกินไปจั่งซี้นะ เออ มันก็อยู่ยากอยู่เดะเนาะจ้ะทุกคนจ๋า สำหรับการใช้ชีวิตคู่นี่ แฮ่งแต่มีเรื่องมีราวกันอยู่แล้วจั่งซี้นะ เออ แฮ่งแต่มีต้นสายปลายเหตุ เรื่องของเรื่องมาแล้วจั่งซี้ก็เรื่องเล็กเล็กน้อยน้อยจิ๊บจ๊อย เรื่องเศษประติ๋วจั่งซี้นะจ้ะทุกคน เรื่องผม เรื่องตัดเล็บจั่งซี้ก็เอามาเป็นประเด็น เอามาเว้า เอามาว่า ให้ข้อยจั่งซี้นะจ้ะทุกคน ลางเทื่อก็รำคาญเนาะ เราผู้ฟังนั้นรำคาญซี้นะจ้ะทุกคน จักสิเว้าอิหยังคักแน่แท้นะ อยู่ซื่อซื่อก็ได้ตั่วเนาะ เขาเฮ็ดเขาเก็บเขาก็สิเมี้ยนเองซี้นะข้อยว่า ลางเทื่อเราก็หนหวย หนหวยนำหั้นนะ จักสิเว้าอิหยังกะด้อกะเดี้ยแท้ รู้อยู่ว่าผู้เฒ่ามักจ่มเนาะจ้ะทุกคน เออ ข้อยเข้าใจอยู่ว่าผู้เฒ่ามักจ่ม ข้อยก็ทำหน้าที่ ข้อยก็เฮ็ดหน้าที่ของข้อย เพิ่นก็เฮ็ดหน้าที่ของเพิ่นไปจั่งซี้นะ เออ บ่ต้องมาแบบว่าจู้จี้จุกจิกอิหยังทุกสิ่งทุกอย่างจั่งซี้นะจ้ะทุกคน เรื่องเล็กเล็กน้อยน้อยก็เอามาเว้าเอามาว่า เอามา มัน มันก็เลยแบบว่าเฮ็ดให้ขุ่นข้องหมองใจกันนั่นนะจ้ะทุกคน แฮ่งเรื่องเก่าก็บ่ทันได้สะสางนะจ้ะทุกคน เออ สร้างเรื่องใหม่ สร้างปัญหาใหม่มาอีกแล้วจั่งซี้นะ เออ ลางเทื่อก็เบื่อหน่ายเนาะชีวิตคู่จั่งซี้นะเนาะ ปะผัวซะบ่ให้มันแล้วแล้ว รำคาญเนาะจ้ะทุกคนจ๋า อยู่ไปก็ อยู่ไปก็ทุกข์ก็ยากเนาะ งึด งึด ข้อยก็ว่าข้อยอดทนสูงแล้วเดะเนาะจ้าทุกคน มีนก นกเหยี่ยวบินหาแนวกิน แดดออก แดดอากาศดี ลมพัดนิดนิดหน่อยหน่อย เห็นนกเหยี่ยวมาบินเล่น เดี๋ยวมื้ออื่นข้อยสิได้ไปหาหมอแล้วเด้อจ้ะทุกคน สิได้ไปตรวจสุขภาพข้อยนำเนาะ ข้อยมักหมออยู่นี่เด้อจ้ะทุกคน เขาตรวจสุขภาพค่อนข้างที่จะดีเลยนะ เวลาไอเขาสิตรวจนั่นตรวจนี่ ตรวจให้เราแบบว่าเช็กจนว่าแบบว่ารอบคอบอะนะ ข้อยก็ทน เอ่อ เกือบอาทิตย์พู้นจ้ะทุกคน ไอเนาะ มื้ออื่นนี่ล่ะจ้ะทุกคน วันศุกร์สิได้ไปหาหมอแล้ว ดีใจว่าสิได้ไปหาหมอแล้ว เออ สิได้ตรวจให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเนาะว่าไอเกิดจากหยังจั่งซี้นะจ้ะทุกคน ข้อยรำคาญ เบื่อหน่ายเวลาไอเจ็บท้องน้อยจุกจุกเดะจ้ะทุกคนจ๋า อ้อ สูดอากาศบริสุทธิ์ โอเคจ้ะทุกคนจ๋า คลิปนี้ก็มาจ่มสู่ทุกคนฟังซื่อซื่อนี่ล่ะจ้ะทุกคน นี่แหละปัญหาครอบครัว นี่ล่ะปัญหาชีวิตคู่ เออ ต่างคนก็ต่างปรับได้ที่เท่าที่ปรับได้เนาะจ้ะทุกคนจ๋า ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะทุกคนจ๋า ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพเนาะจ้ะเนาะ โชคโชคมั่นหมานร่ำรวยร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปนี้ข้อยไปแล้วจ้า บ๊ายบาย